สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะคะผมวันนี้เนี่ยผมมาเล่น map Troll obby นั่นเองนะ โอเค แต่ผมรู้สึกเหมือนเสียงผมมันจะแหบๆแปลกๆนะตอนเนี้ยโอเคคนมันไม่ใช่ obby ธรรมดาที่ต้องเอามือมาตบกันในขณะ obby นะแต่มันเป็น obby ที่มันมีหนอนด้วยนั่นเองนะหนอนยักษ์ที่คอยไล่ล่าพวกเราตอน obby นั่นเอง โอเคเดี๋ยวเราไปดีกว่า โอเคกระโดดไปชึบ อือฮือล่วงแล้วนะผม เริ่มเกมมาผมกระโดดได้รอบที่3ผมล่วงแล้ว แล้วแบบนี้ท้ายเกมผมจะรอดไหมเนี่ย โอเคกระโดดไปเลย เฮ้ยตรงนี้มีอันนั้นด้วยนะไอ้ มีเลเซอร์ด้วย แต่เลเซอร์โดนรอบเดียวไม่ตายนะต้องโดนหลายรอบ แล้วคนนี้เขาถือมือจะตบผมไหมเนี่ยผมไม่รู้นะตบไปก่อน โอเคเราขึ้นไปดีกว่า กระโดดไปเลยโอ้โหตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมนะ โอ้โหยากมากเลยไม่เป็นไร ผ่านมาได้แล้วเหือหลวงเอาใหม่ ไปกันนะผมอุ้ยหนอนมาแล้วไปกันดีกว่า ไปกระโดดไปเหือผ่านเกือบตกนะเมื่อกี้ กระโดดไป แบบนี้ เฮ้ยหนอนมาแล้วผมต้องรีบไปแล้วนะ มันไม่มีจุด save อะทุกคน ที่ยากก็คือมันไม่จุด save นี่แหละนะ เหือล่วง เฮ้ยหนอนมาแล้วเหือตายอีกแล้วนะ โอเคแล้วตอนนี้ผมเพิ่งรู้นะว่ามันมี safe zone นะ เป็นจุดที่หนอนไม่สามารถเข้าได้นั่นเอง โอเคไปกันดีกว่าตอนนี้ ผม slow แล้วนะครับผมตอนนี้แล้วผมก็กระโดดตบแล้วก็ผมก็ล่วง แค่นี้แหละนะ แล้วก็เราต้องรอให้หนอนไปก่อนนะ หลังจากที่ผมโดนตบไปรอบที่แล้วเนี่ยผมพยายามจะง้างมือตบเขานะแต่ผมกลับโดนตบแทน โอ้ยหนอนมันมาแล้วเราต้องรีบขึ้นไปแล้วนะ โอเค เล่นนี่ผมมาได้ไกลมากๆเลยนะเนี่ย ตอนนี้ หนอนอยู่ตรงนั้นแล้วผมรีบไปนะ พอแล้วผมกระโดดตรงกลมๆลูกบอลตรงนี้กระโดดกระโดด ล่วงเอาใหม่นะทุกคน กระโดดกระโดด คือ ตรงนี้ ขึ้นไปตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ขึ้น safe zone โอเคคนผมผ่านแล้วนะตรงนี้ ก็ผมก็ต้องสู้กับเราต้องวิ่งหนีเจ้าหนอนแดงต่อ คือผมรู้สึกหนอนแดงเนี่ยวิ่งค่อนข้างเร็วเลยนะ ก็ต้องรีบไปแล้ว นี่อ้อมมาฝั่งนี้นะกระโดด ออกไป เฮ้ยมันมาเร็วเกินอะ ขึ้นไปตรงนี้ ไปอย่าเพิ่งมาเหือ ล่วงรอบที่สองนะสำหรับตรงนี้ อะไรเอาใหม่นะครับ ตรงนี้มีใครเนี่ย ถ้าผมต้องโอ้โหเอ้ยเขาจะตบผมอะ จะตบผมตบล่วงไปก่อน โอเคแล้ว หลุดไป หลุดไปนะ ตรงนี้มันอ้อมได้ฮ่า ผมเรียนเกมแล้วผมก็ ผมไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะกับหนอนตรงนั้นอะ ทุกคนลองเงยหน้าดูดีหนอนทั้งสองตัวนั้นมันโหดเกินไปนะ ไม่สามารถสู้หนอนทั้งสองตัวนั้นได้เพราะงั้น เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่านะว่าฝั่งนู้นเนี่ยมีอะไรกันบ้าง
เพื่อตอบแทนพระคุณของมารดาที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นาน3 เดือน
ผมยังไม่อยากจบแค่นี้นะผมรู้สึกตอนนี้คลิปมันสั้นมากเลยนะมันน่าจะสั้นที่สุดเท่าที่ผมเคยมาเท่าที่ผมเคย ทำคลิปมาแล้วนะมันสั้นมากเลยนะรอบเนี้ย โอ้ยตรงนี้มันเป็นหนอนโหดกว่าไอ้หนอนแดงนะ โอ้ตรงนี้หนอนแบบ หนอนวิ่งเร็วมากเลยนะตรงเนี้ยน่ะ โอเค แล้ว กระโดดมาตรงนี้นะ เฮ้ยเกมแหลกมากเลย ภาพเป็น frame rate เลยนะ ภาพมันมาเป็น frame เลยอ่ะโอเคขึ้นไปต่อ อุ้ยนี่มันมาแล้ว ล่วง ล่วงอีกแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นใหม่นะ มันตามติดผมมาติดๆเลยเนี่ยแต่ตอนนี้ผมรู้สึกเหมือนเกมแหลกมากเลยนะ ขึ้นไปที่เดิมก่อนขอขึ้นไปที่เดิมก่อนนอนอย่าเพิ่งมาฆ่ากัน ขึ้นไป รู้สึกไม่มีเกมอะไรที่ทำให้ผมหัวร้อนเท่านี้มาก่อน โอเค ล่วงอีกแล้วนะ ผมท้อมากเลยนะตอนนี้ผมหัวร้อนมากเลย โอเคก็สำหรับคลิปนี้เป็นยังไงบ้างมันรู้สึกสั้นมากเลยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย